วิธีการวัดท่อเมนประปาเราควรวัดอย่างไรนะครับ ในกรณีที่ท่อเมนประปาที่เราไม่รู้ประเภทของมัน โดยลักษณะท่อเมนประปาจะแบ่งเป็น 2 ประเภท ถ้าเป็นท่อสีดำก็คือท่อ HDPE ที่มีคาดสีนะครับ ถ้าเป็นตัวมอกหรือใช้ในระบบน้ำจะเป็นคาดสีน้ำเงิน และระบุมอก ที่ตัว กับ 2 คือท่อ PB ซึ่งมีลักษณะคล้ายกันนะครับ แต่มันจะเป็นดำล้วนๆ ตอนนี้ถ้าเราขุดท่อหรือเราเจอปัญหาเรื่องท่อแตกท่อรั่ว โดยที่เราไม่รู้ประเภทของท่อว่าเป็นท่อประเภทอะไรนะครับ ผมไม่แนะนำให้ลูกค้าเอาไม้บรรทัดหรือตลับเมตรวัดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ว่ามีขนาดเท่าไหร่ เนื่องจากถ้า ท่อที่เราใช้ไปแล้วมีลักษณะการบี้แบน การวัดขอบนอกมันก็จะไม่ตรง ผมแนะนำนะครับให้ลูกค้าใช้เชือกนะครับ วัดเส้นรอบวงนะครับ วัดเส้นรอบวงแบบนี้มา ได้เท่านี้นะครับ แล้วเราก็เอาไม้บรรทัดนะครับ วัดความยาวให้เป็นมิลลิเมตร ซึ่งในที่นี้นะครับ ผมจะวัดได้170มิลลิเมตรนะครับ แล้วเอาค่าอันเนี้ยไปให้กับทางร้านดู แล้วให้ทางร้านเทียบเอาว่ามันเป็นท่อประเภทอะไร เพราะท่อทั้งสองตัวนี้ มีขนาดใกล้เคียงกัน อุปกรณ์คล้ายๆกัน แต่จะใช้ด้วยกันไม่ได้ ดังนั้นจะเกิดความผิดพลาดในเรื่องขนาดท่อนะครับทำให้อุปกรณ์ผิด ครับ ต้องขอขอบคุณครับ